จ้า นี่อีกสองหน่อแล้วจ้ะ สองหน่องามๆ เลยจ้ะ ตัดเลยเด้อจ้า นี่หน่อหนึ่งจ้า นี่หน่อหนึ่ง นี่จ้ะ สองหน่อเด้อจ้า งามๆ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนี่ โอ้ อ้อมกอเลยจ้ะ
จักหน่อนี่ แหนงก็มีได้น้อยๆ นี่กำลังเกิดใหม่นี่ก็มีจ้ะ จ้ะ หลายหน่ออยู่จ้ะ เก้าหน่อจ้า เก็บใส่ถุงพายเฮา ฝนจะตก สวัสดีจ้า พ้อกับบ้านไร่รักดินคือเก่าเด้อจ้า จ้า มื้อนี้บ้านไร่รักดินสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ไร่เด้อจ้า จ้า ไปเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เด้อจ้า ไปหาหน่อไม้ไร่กันจ้า จ้า พ้อแล้วจ้า หน่อแรกเฮาเด้อจ้า หน่อแรกงามๆ จ้ะ จ้ะ กำลังอ่อนๆ พอกินจ้ะ นี่ นี่ได้ละจ้ะ หน่อหนึ่งเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้า สองหน่อจ้ะ งาม นี่หน่อหนึ่งจ้ะ อ่อน นี่จ้ะ นี่ทางนี้อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ นี่สองหน่อจ้า นี่หน่อนี่กำลังแตกใหม่ เอาไว้ก่อนจ้ะ ก่อนหน่อนี่บ่ จ้า นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ นี่หน่องามเลยจ้ะ จ้ะ
นี่เด้อจ้ะ เห็นฮอยยังบ่จ้ะ ยาวเลยจ้ะ ฮอดพุ้นแล้ว เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ ฮอยเต็มเลย ฮอยหมูเลยจ้า
หมูป่าคือสิเป็นแม่กับลูกจ้ะ
แม่นละ
จ้า นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ จ้า จ้า นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้า นี่จ้ะ นี่ เห็นปะ หน่อน้อยๆ กำลังกินเด้อจ้ะ นี่ จ้า จ้า นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้า นี่ นี่จ้า
พ้ออีกแล้วจ้า
หน่อบ่ทันได้ยาวปานใดจ้ะ กำลังพอดีจ้ะ พอดีแกง พอดีต้มเลยจ้ะ นี่ นี่เห็นไหมจ้ะ หน่อกำลังพอดีพอดีจ้า จ้า นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ เอามีดตัดออก นี่ เห็นบ่ หน่อหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ หน่อนี่คืออวบดีแท้ จ้ะ จ้ะ นี่เห็นบ่ งามๆ จ้ะ จ้า นี่อีกสองหน่อแล้วจ้ะ สองหน่องามๆ เลยจ้ะ ตัดไปเลยจ้า นี่หน่อหนึ่งจ้า นี่หน่อหนึ่ง นี่จ้ะ สองหน่อเลยจ้า งามๆ โอ้ย มาเป็นแก๊งเลยว่ะจ้ะ
หมูป่าอะคาเดมี่อะ มาแบบเป็นแก๊งเลยนะครับ ห้อยมาแบบเป็นแก๊งเลยครับ อะคาเดมี่เลยครับ
นี่จ้ะ อ่อนเลยจ้ะ นี่ ว่าก่อนนี้หมดแล้วจ้ะ มันสิบ่บัง นี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย มดกะกัด นี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ อีกหน่อหนึ่ง แม่น้องดินบ่เห็นเลยนี่ นี่จ้ะ มา
ฮอยตีนไหม ฮอยตีนหมูป่าเลยนะ โมเมนโตน้อยๆ เด้ มาพร้อมลูกนะครับ สิมุนแปวเลยครับ
หน่อใหญ่ กลางกอ เห็นไหมจ๊ะ เห็นบ่ หน่อใหญ่ๆ กลางกอ โอ้ย บ่ถนัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่
ไหนเบิ่งดูไงวะโอ
หน่อให้ญ่เลย
สุดยอดสุดยอด
มีอีกหน่อหนึ่ง
เนาะ นี่เจ้าอุบวบครับ
โอ้ยเป็นกำแพง แต่ยุ นี่ ชุบแกงเนาะ
โอ้กอมนี้ออมก่อยอยู่ครับ ออมก่อยเดี๋ยวห้องเข้าไปเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับ ทำยังไงเลย
ตัดละเด้อ นี่ อย่างเงี้ยจ้ะ อีกสองหนออู้นเอาบ่
นี่สองเนาะ
เอาบ่นี่
เอาครับ สองเนาะ จ้ะ อีกหนอหนึ่งงามๆกันเลย
จ้ะตัดละเด้อ ให้เบิ่ง นี่จ้า
พี่น้องผมออมก่อเลย
นี่ทางขุนสองนอ ทางขุนนอหนึ่ง เอานอนี้กันเนาะ
นี่จ้ะ
จ้า นอหนึ่งตรงนี้ ตัดนอนี้ก่อนเนาะ นี่ นอหนึ่งจ้า ทั้งพี่อีกนอหนึ่งจ้า นี่ ได้สองนอด้วยจ้า ไปจ้า โอ้ มีนอหนึ่งมา นอบอกไง
น้องๆไงเลย
เลยจ้ะ นอยาวเลยจ้ะ เราก็บ่ต้องตัดต่ำหรอกตัดเป็นสี่เลยจ้ะ
เป็นไงมีบ่ทางไหนอ่ะ
กองอยู่ บ่ทันได้ยาว
ไปก่อน
ไปมาเบิ่งไหมบ่ทันได้ยาวปานใด แต่นอ ถือได้จ้านอนี่จ้า ตัดละเด้อ นี่จ้า
โอ้ยดอกงามงาม
เบิ่งอีหลอกจ้ะ เดี๋ยวสองต้นเลยจ้ะงามงามจ้ะ มาพอกอ หน่อไผ่ปลาได้จ้ะ มีสามหน่อ ได้เสียให้พ่อน้องหญิงซับเติมกันไปได้จ้ะ ได้ละจ้า หน่อหนึ่งจ้ะ เห็นไหมจ้า อีกหน่อหนึ่ง จ้า อีกหน่อหนึ่งจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกำแทง อันนี้เป็นแมงนะจ้ะ เอาบ่ได้เด้อจ้ะ ได้สองหน่อจ้า
นี่แล้วจ้า หน่อหนึ่งจ้ะ
ตัดแล้วเด้อ นี่จ้ะ อ่อนๆ จ้ะ พี้เด้อจ้า อีกหน่อหนึ่งจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ ป่นลงไปลึกๆ จักหน่อย จึงสิได้กินอ่อนๆ เนาะ จ้ะ ตัดเอาเด้อจ้า สะออนเนาะ งามแฮง
งาม
นี่จ้า ได้แล้ว
แล้วจ้ะ
กอนี้หน่อหนึ่ง กอข้างๆ หน่อหนึ่งจ้ะ ตัดแล้วเด้อ นี่ หมดหลาย นี่จ้ะ
อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง
อีกหน่อหนึ่งจ้ะ ตัดไปเด้อ เห็นบ่
เห็นอยู่จ้ะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
โอ้ย หน่อนี้คือเป็นสีม่วงงามแท้
งาม
นี่จ้ะ ได้สองหน่อจ้า
นี่จ้ะ อีกหน่อหนึ่ง
จ้า อีกหน่อหนึ่งบวบจ้า เดี๋ยวจ้ะ บวบงามๆ จ้า จ้า มาพ้อหน่อ มาพ้อกอนี่เด้อจ้า อ้อมกอได้เลยจ้า เดี๋ยวสิไล่ตัดให้เบิ่งเนาะว่ากอนี่ได้หลายปานใดจ้า นี่เริ่มจากสองหน่อนี่เลยจ้า นี่ หนึ่ง นี่จ้ะ นี่อีกหน่อหนึ่ง สี่หน่อจ้ะ ไหนจ้า อีกหน่อ
บอย
เห็นบ่
เห็น เข้าไปบ่ได้เลยพี่น้อง
เข้าไปบ่ได้ เดี๋ยวตัดออกมาให้เบิ่งจ้ะ นี่อีกหน่อหนึ่งจ้ะ มดก็หลายหลาย นี่จ้ะ ตัดเลยเด้อ นี่ นี่จ้ะ
อีกหน่อนึง อีกหน่อนึง
หน่อนึง
บังเนาะ บ่เห็นเลย
นี่จ้ะ
ให้ทำเบิ่งข้างนอกแล้วกัน มันเข้าไปบ่ได้ อีกหน่อหนึ่ง
นี่จ้ะ หน่อหนึ่ง อันนี้เบิดจ้ะ จ้า นี่จ้ะ
มาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เริ่มมาแล้ว
จ้ะ เริ่มมาแล้ว สับเลยจ้ะ สับเลยจ้ะ มดมาแล้วจ้ะ ทั้งมดทั้งฝนเลยจ้ะตอนนี้
หักเอาเลยนะ นี่จ้ะ มาเบิ่งเด้อจ้ะว่าหน่อ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนี่ โอ้ อ้อมกอเลยจ้ะ
จักหน่อนี่ แหนงก็มีได้น้อยๆ นี่กำลังเกิดใหม่นี่ก็มีจ้ะ จ้ะ หลายหน่ออยู่จ้ะ เก้าหน่อจ้า เก็บใส่ถุงพายเฮา ฝนจะตก จ้า ก็มาเบิ่งกันเด้อจ้า ว่ามื้อนี้เฮาหาหน่อไม้ไร่ได้หมานปานใดจ้า พ่อน้องดินเทเลยจ้า นี่จ้ะ นี่ เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ ก็พอได้ต้มแล้วจ้ะ พ่อก็บอกว่าอยากกินแกง ทุบ ทุบดีๆ แล้วก็แกงจ้ะ ก็ได้ว่าสิแกงนำแล้วก็สิต้มนำเด้อจ้ะ เนี่ยก็พอได้กินแลงจ้า นี่จ้ะ
พอได้กินเด้อ
จ้า บัดทีนี้ก็เก็บใส่ถุงคือเก่า จ้า สำหรับมื้อนี้เด้อจ้า ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สำหรับคลิปการหาหน่อไม้ไร่จ้า จ้า มื้อหน้าก็สิมาหาใหม่นี่ล่ะจ้า หาหม่องเก่าเฮานี่ล่ะจ้า กอไร่หลายเติบอยู่จ้า พอได้กินได้หาอยู่จ้า จ้า
ท่านได้ไปทั่วอยู่เด่น
ท่านได้ทั่วอยู่จ้า หัวก็มาได้สองเทื่อ เพิ่งเคยเห็นจ้า หน่อละกอหลายอีหลีจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้กะสิลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า พ่อน้องดินมีหยังฝากบ่จ้า
เจอกันป่าไผ่
พรุ่งนี้เจอกันป่าไผ่ก่อนเนาะ จ้า เว้นป่าไร่ไว้ก่อน เพราะว่าเฮา หน่อไร่เฮาหากินซื่อๆ เนาะ แต่ว่าหน่อไผ่นี่เฮาหาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า